สวัสดีครับทุกคนผม Mambo ครับ เดี๋ยว part นี้จะมาแนะนำวิธีการตรวจเช็คว่าบัญชีของเราเนี่ยได้เข้าหรือออกระบบเมื่อไหร่นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่า Facebook ตัวเองมีอะไรที่มันแปลกๆเพี้ยนๆไปเนี่ย หรือว่าสงสัยว่ามีใครแอบใช้บัญชีเราอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีใครแฮ็กบัญชีเราอยู่ไหมนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้นะนะครับ เคสนี้นะครับเป็นมือถือเออของ Samsung นะครับ เขาได้แบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนเขาใช้อยู่แล้วมันมีการแจ้งเตือนนะครับ แต่ว่าเขากดหาการแจ้งเตือนไม่เจอนะครับ แต่เขาคลับคล้ายคลับคลาว่ามันมีการแจ้งเตือนแบบนี้บ่อยๆนะครับ เขาก็เลยเอามาให้ที่ร้านดูนะครับ ก็เป็นประมาณว่ามีใครแอบใช้บัญชีของเขานะครับ ก็วิธีตรวจเช็คก็เลยจะมาทำเป็นคลิปให้ทุกคนรู้ว่าเฮ้ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอยู่นะ แล้วก็แนวทางการปฏิบัติของเราควรจะทำยังไงนะครับ มันสามารถรู้ได้ว่า ไอ พี คือที่อยู่ของคนคนนี้อยู่ที่ไหนนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะไปว่าแต่ว่าคลิปนี้เราจะว่ากันด้วยด้วยเรื่องของการตรวจเช็คก่อนว่ามันมีการเข้าระบบออกระบบ Facebook เนี่ยยังไงนะครับ แล้วก็เราควรจะทำยังไงกับถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้นะครับ ว่ามันใช่ที่อยู่ของเราไหมหรือก็หรือไม่ก็เป็นเครื่องของเราไหมนะครับ โอเคนะครับ ข้อดีนะครับของการตรวจสอบนี้ก็คือเราจะรู้ว่ามือถือเครื่องนั้นยี่ห้ออะไร ถ้ามันเป็นถ้าล็อกอินในมือถือนะครับ ที่สองคือที่อยู่เราจะรู้ ไอ พี ที่อยู่เราสามารถเอาสิ่งเนี้ยไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตามหาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย ก่อนอื่นให้เราเข้ามาที่ Facebook ฮะโอเคครับ หลังจากที่คนเข้ามาเนี่ยก็ตามเคยฮะ เข้าไปที่ขีดสามขีดที่อยู่มุมขวาด้านบนนะครับ iOS ก็อยู่ด้านล่างนะครับ สามารถตรวจเช็คได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองเข้าดูคร่าวๆประมาณนี้นะฮะอ่าหลังจากที่ทุกคนเข้ามาใน Facebook แล้วนะให้เลื่อนไปด้านล่างอะมองหาการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกการตั้งค่านะครับ จะมาในส่วนของการตั้งค่าข้อข้อความเป็นส่วนตัวนะฮะให้เราเลื่อนขึ้นบนอีกนิดนึงนะฮะ จะอยู่ในหัวข้อบันทึกกิจกรรมนะครับ หลายๆคนเคยคงเคยเข้ามาในนี้แต่ว่าคงไม่รู้ว่ามันมีวิธีการเช็คแบบนี้อยู่นะครับอ่ะหลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะฮะในหน้าของบันทึกกิจกรรมเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไรอ่ะหมวดหมู่และปีนะครับ เราสามารถโดยส่วนมากถ้าคิดว่ามันเกิดขึ้นในส่วนของอ่า เราก็เลือกเฉพาะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะได้ประหยัดในการเรื่องการค้นหานะครับ แล้วก็เลือกหมวดหมู่ เลือก อ่า การดำเนินการและกิจกรรมอื่นๆที่บันทึกไว้นะครับ ในส่วนของข้อนี้เลย อุปกรณ์การเข้าสู่ระบบวิดีโอที่รับชมอื่นๆและมากมายนะครับ จะอยู่ในหัวข้อนี้เลยสุดท้ายสุดนะครับ อ่ะ นี่ครับ วันที่ ยี่สิบสี่ ครับ มีคนแท็ก แท็กหลัง อันนี้คือเขาจะบันทึกนะครับ ลงลงมาเรื่อยๆครับ มีคนแท็กจากมือถือ อ่า จะบอกจะบอกหมดเลยว่าเราใช้ อ่า เราโดนแท็กหรือว่าเราส่งข้อความหรือมีการ อ่า ถ้าใครเข้าใช้บัญชีของเราแล้วมีการไปกดถูกใจตรงนั้นตรงนี้นะฮะ ตรงนี้มันจะฟ้องขึ้นรุ่นมือถือหมดเลยนะครับ อ่า แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้ก็คือ มันจะบอกว่า อ่า วันที่เท่าไหร่นะครับ ได้ออกจากระบบนะครับ แล้วก็วันที่เท่าไหร่เข้าสู่ระบบ ถ้ามันเป็นช่วงของวันนี้เราจำได้ว่าเราไม่ได้เข้าระบบเลย ไม่ได้ออกจากระบบเลยนะครับ ตรงนี้คือเราสามารถเช็คได้นะครับ เราจะมีเลขเขาเรียกว่าเลข ไอ พี นะครับ เรา เราสามารถนำเลขตัวเนี้ยไปให้ ไปให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้นะครับ เพราะ ไอ พี นี่คือการตรวจเช็คที่อยู่นะครับ ไม่ว่ามันเป็นเหมือนทะเบียนบ้านของเราอ่ะ เออ ไอ พี ก็เหมือน เหมือน เหมือนเป็น เป็นบ้านเลขที่ของเราประมาณนั้น คือมันเป็นเหมือน อันแหละประมาณว่าเป็นบ้านเลขที่อะไรแหละเนาะ แต่เป็น อ่า บ้านเลขที่ที่อยู่ในระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เปรียบเปยนะ เปรียบเปยนะ ไม่ใช่บ้านเลขที่ของเราตรงจริงอะนะครับ มันมีความสำคัญขนาดนั้นนะครับ ถ้าเราขึ้น แล้วถ้าเราใช้ ไอ พี แล้วอ่ะ มันสามารถตรวจเช็คย้อนกลับไปได้นะครับ อันนี้ข้อ ข้อดีคือข้อที่หนึ่งนะครับ อ่า ถ้ามันไม่ใช่ดังนี้ ไม่ใช่เราเข้าระบบออกสู่ระบบ อ่า แล้วก็ไม่ใช่เราที่เล่น ก็แนะนำให้ทุกคน ออกจากเรา อ่า ออกจากระบบแล้วก็ล็อกอินเข้ามาใหม่นะครับ ก็ไปตรวจเช็คดูว่า ผมเคยสอนนะ ใน ในหลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับ ว่าวิธีการออกจากระบบอุปกรณ์อื่นออกยังไงนะครับ ก็ลองเข้าไปหาดูกันแล้วกันนะครับ แต่ถ้าจะดีที่สุดก็คือเปลี่ยนรหัสผ่านไปเลยนะครับ ตอนนี้ อ่า Facebook มีมาตรการที่เข้มข้นขึ้นในการล็อกหน้าจอนะครับ หรือว่า เอ้ย ไม่ใช่ล็อกหน้าจอ คือมาตรการล็อกสองชั้นนะครับ ถ้าใครยังไม่ล็อกสองชั้นเนี่ย ผมแนะนำให้ล็อกนะครับ เพราะว่ามันมีความสำคัญมากๆนะครับ ถ้ามีใครเข้าใช้บัญชี เอ่อ เข้าใช้งานบัญชีเรา มันจะฟ้องนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยทำก็ลองไปทำดูนะครับ Google Photo เอ้ย Google เอ่อ จำชื่อไม่ได้นะครับ ประมาณนั้นก็ลองไปทำกันดูนะครับ ครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Google Protect Protect หรืออะไรประมาณนี้แหละ ผมจำได้คร่าวๆนะครับ